สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแบบสั้นๆ เช่นเดิมนะคะ รู้หรือเปล่าคะว่าในแอปพลิเคชัน ไลน์ ของคุณเนี่ย ตอนนี้นะคะเขามีฟังก์ชันนะคะทำให้หิมะตกในไลน์ได้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหิมะหรือว่าเป็นอะไรนะ แต่มันก็จะเป็นแบบ ขาวๆขาวๆร่วงลงมา น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยติ๊กก็เล่นไลน์ไปนะคะ สักพักเนี่ยก็จะมีไอ้ตัวนี้แหละ ดอกขาวๆอะไรแบบขาวๆ ขอเรียกว่าเป็นหิมะก่อนแล้วกัน โปรยปลายลงมานะคะ ก็ตกใจเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยด้วยซ้ำ แล้วก็เลยลองเปลี่ยนห้อง chat อื่นๆดูนะคะ ปรากฏว่าตกเหมือนกันค่ะ เออ มันก็แปลกนะ แล้วคราวนี้เราก็เลยลองนะคะ ลองไปดู เอ่อ ใน iPad นะคะ ที่เป็นระบบ iOS เนาะ ไปเปิด ไลน์ ใน iPad ปรากฏว่าก็เป็นเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ มันเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไลน์เขาก็น่าจะทำฟังก์ชันนี้มานะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศคริสต์มาสแน่นอนนะคะ ซึ่งใครที่เล่นไลน์อยู่ในตอนนี้นะคะ รีบกดเข้าไปดูเลยค่ะ ไปอัปเดตไลน์ของตัวเองนะคะว่ามีหิมะตกหรือเปล่านะคะ ส่วนใครที่คิดว่าไม่ใช่หิมะเป็นอย่างอื่นนะคะ เป็นดอกไม้หรือว่าเป็นอะไร ที่ทุกคนคิดนะคะ ก็มาแบ่งปันกันค่ะ คอมเมนต์เข้ามาในในข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ มีอะไรใหม่ๆเนี่ย เรามาเจอกันอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย